ค่ะกินข้าวกันข้าวกันนี่ต้มแซ่บต้มแซ่บกระดูกนี่อะไรน้ำตก
ตัวหมู
นี่อะไรแกงไตปลา
อะไรปลา
อือหือเข้ากันมาอีสานใต้อีสานใต้ นี่ ภาคกลางก็กินได้อืม มาค่ะมาค่ะมาค่ะกลับมาถึงบ้านกินส้มตำ ซื้อวันนี้ซื้อเมื่อวานตำให้หลานนะ ปูปลาร้า มีต้มซุปกระดูกหมูนี่นี่ต้มอะไรต้มแซ่บ
แซ่บดุกหมู
ต้มแซ่บกระดูกหมู มีน้ำตกค่ะกินสองคนตายาย ดูผักโอ้ผัก
ไตปลาค่ะ
ไตปลา มาค่ะกินข้าวกัน หิวหิวหิวหน้าดำคล้ำเครียดโอ้โหหน้าแบบ ไม่เป็นไร พี่มาร์คชอบแบบว่าหน้านี่ของของหลาน ของหลาน มาค่ะกินมือเลยค่ะโซยมือเลยอือหือ แซ่บ แซ่บไหมพ่อ
อร่อย
อืม สองคนตายาย
อืมนี่เปื่อยมาก
กระดูกอ่ะ
อืม
อือหือ ต้องใส่ข่าอ่อนๆแบบนี้แหละกินได้ด้วย อืม รสแซ่บ
นี่ นี่เรากินข้าวเหนียวหมูหอม
อร่อย เออเราตอนยังก็กินข้าวไม่ได้เพราะพรุ่งนี้ไปหาหมออีก ลืมเลยอ้าม
อย่างว่าจำไหน
มาค่ะกินข้าวเนาะกินข้าว ต้มแซ่บแบบอร่อยมากต้มแซ่บแบบเขาต้มกระดูกเปื่อยมาก อร่อยมาก เมื่อเช้ากินเย็นตาโฟ ที่ตลาดโอเอนะ ตลาดโอเอกรุงเทพชามแล้วก็กลับมาเนี่ยไปเที่ยวไหว้พระไหว้แล้วก็กลับมากินข้าวที่บ้าน อืมอร่อยมาก เย็นตาโฟอ่ะอร่อยมาก ชามเท่าไหร่อ่ะหกสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ฮะ
ร้อยสิบบาท
แปลแปลว่าของตัวเองอ่ะหกสิบของเราห้าสิบของตัวเองต้มยำ ของเราเย็นตาโฟธรรมดาแต่มีลูกชิ้นแคะมีอะไรด้วยนะ เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเป็นโบราณทำนี่เลยขายอยู่ตรงตลาดโอเอกรุงเทพอ่ะ ติดถนนติดถนนพระรามสอง ขายนานแล้ว หลายสิบปีแล้ว ขอบคุณนะคะที่ดูแม่บุญนะคะโหหน้ามันยอบยอบ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ